สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อม Welpro กันนะครับ WELARC160 นะครับ ตอนนี้อาการผมลืมครับ ผมไม่ได้ถามเลย <laughs> บอกว่าน่าจะโอเค น่าจะเชื่อมไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าไม่รู้เปิดติดไม่ติดนะ แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ดูปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟลักษณะปลั๊ก power plug นะครับ ซึ่งผมไม่มี แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าผมมานอกสถานที่เนาะ มานอกสถานที่ก็ตั้งใจก็เลยเอา supply นี้มาด้วยเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทดสอบครับ เราทดสอบเฉพาะแผงบนได้เลยนะครับ ส่วนแผงล่างนี้เราค่อยทดสอบนะ อ่ะมาดูที่แผงบนนะครับ ตรงนี้นะ ขออนุญาตใช้แปรงนะครับ ตรงแผงบนเนี่ยที่ผมถอดออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ 24 โวลต์ 24 โวลต์ตรงนี้นะ ก็คือ Welpro รุ่นนี้นะครับ จะจ่ายไฟ 300 จ่ายไฟ 300 จากตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มาที่บอร์ด แล้วก็มาที่ switching ชุดนี้จะทำไฟออกแค่ 24 โวลต์ครับ อันนี้คือข้อดีของ Welpro นะครับ ข้อดีคือซ่อมง่าย บอร์ดรุ่นนี้ก็เราจ่ายไฟ 24 โวลต์เข้าไปนะครับ แล้วก็ 24 โวลต์ที่จ่ายออกมาจาก switching ตัวนี้นะครับ ก็จะส่งออกมาด้านนี้นะครับ ผ่าน IC ตัวนี้ IC ตัวนี้ 7812 นะครับ ก็จะเลี้ยงแผงตั้ง จากนั้น 24 โวลต์อีกอันนึงก็จะลงมาที่ชุดข้างล่างชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยเช็คกันนะครับ เราจะเช็คเฉพาะแผงบนนะครับ แผงบนก่อน อันเดี๋ยวผมจะต่อ 24 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเช็คพัน IF 4 ตัวตรงนี้นะครับ เนี่ย IF 4 ตัวตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมต่อก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหาจุดกันนะครับ ผมจะตั้งอมปี๊ดนะ วันนี้นอกสถานที่นะครับ คุณภรรยาให้เกียรติเป็นมือกล้องนะ ติชมได้นะครับ อาจจะมี2หลักนะครับขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้นะขั้วบวกขั้วลบนะครับเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ
มันซูมแล้ว
คราวนี้เราจะหายังไงว่าตรงไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ ตรงนี้เป็น 7812 ครับ ข้างหลังเขาเป็นขั้วลบอยู่แล้วนะครับ ผมก็แตะเลยครับ เนี่ย อันนี้ลบครับ อันนี้ลบนะ ที่เหลือน่าจะเป็นบวกนะครับ เช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ไฟบวกจะออกจากหัวไดโอดตรงนี้นะครับ จากหัวหรือจากหางนะดูเอาแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือไฟบวก 24 นะครับ มีไหม จะเช็คยากหน่อยนะครับ เนี่ย อันนี้บวก อันนี้ลบครับ เพราะฉะนั้นเราเอาแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์จ่ายเข้าไปเลยครับ ง่ายๆนะ ไม่ต้องไปจ่ายไฟ 300 เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมมานอกสถานที่ อันนี้บวก ผมจ่ายเข้าตรงนี้เลย นี่เลยนะครับ ตามนี้นะทำแทบจะทุกคลิปแล้ว อันนี้ลบครับ ลบจ่ายเข้าตรงนี้ เรียบร้อยนะ ตอนนี้เปิดไฟ 24 โวลต์ดูตรง switching ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะผมก็จะเปิดไฟ24แล้วก็สัก1แอมป์ครับเปิดเลยนะ3 2 1เปิดปั๊บ ไฟติดแล้วนะครับไฟที่บอร์ดติดดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ ไฟเขียวๆ LED ติดตรงนี้ครับตรงนี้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  เนี่ย คุณภรรยาผมไม่รู้เรื่องครับตรงนี้นี่เขาเรียกว่าไฟ LED กล้องเลยครับกล้องออฟไซต์ ยังไม่ได้นัดแนะกันครับ เห็นว่างๆครับไม่ได้ทำอะไรมาดูว่าสามีทำงานนี่มันวุ่นวายมากไหม จริงๆคือลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับไม่ใช่อะไรเลยอ่ะมาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะ ยกกล้องขึ้นหน่อยครับ โอ้ลำบากครับ เลขาผมเนี่ย ตรงนี้นะครับ IF 4 ตัวเนี่ย เขาจะจ่ายไฟ24เข้ามาเพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งของไฟ24ก็อยู่ที่ประมาณสัก13โวลต์ครับถ้าวัดได้13โวลต์แสดงว่าพันออกครับไม่มีปัญหาอะไร ลองดูครับผมแตะที่ขั้วลบนะ ลบตรงนี้ก็ได้บวกตรงนี้ก็ได้นะครับลองดูครับดูที่มิเตอร์นะ ผมแตะไป1ตัว ได้เท่าไหร่ครับได้13นะครับโอเค IF ชุดนี้ทำงานได้นะครับได้13โวลต์นะเนี่ย12 13โวลต์นะครับ มานี้นะ อีกตัวนึงครับอีกชุดหนึ่งไม่มีไฟออกครับ เนี่ยชุดหนึ่งไม่มีไฟออก ไฟ24ก็ไม่ออกไฟเท่าไหร่ก็ไม่ออก จะมีปัญหานะครับเนี่ยลองดูนะ เนี่ยครับมีปัญหานะ คือปกติจะต้องมีไฟออกผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลยเป็นสาเหตุให้ ทำงานไม่ได้ครับ คือเครื่องจะมาแบบไหนอย่าไปสนใจนะครับเราเช็คพื้นฐานก่อนว่า จากจุดนี้นะครับจุดที่กำเนิดพันตรงนี้นะครับ ไม่มีละโอเค เดี๋ยวสรุปแล้วผมก็จะ ถอดตรงนี้ออกแล้วเอาบอร์ดออกมาครับเรามาวิเคราะห์กันซ่อมเฉพาะบอร์ดเมนบอร์ดตรงนี้ก่อนนะครับน่าจะง่ายกว่าโอเคครับมาต่อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะมาตรฐานตก ไปเยอะนะครับในเรื่องของการถ่ายทำนะเพราะว่า ลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับตอนนี้ตัวเองก็มือหนึ่งถ่ายนะครับอีกมือหนึ่งก็จะจิ้มมิเตอร์ดูแล้วกันนะ ตอนนี้ปัญหาก็คือแผงตั้งเสียแน่นอนครับก็คือพันเขาไม่ออกนะเขาจะออกอยู่ข้างเดียวนะครับ ถ้าเราดูลักษณะตรงนี้นะครับตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ไฟจะออกอยู่ที่20 โวลต์นะครับ จะมีไฟออก20 โวลต์ แล้วก็ออกตรงนี้ออก 5.5 โวลต์ครับคือข้างนี้เขาใช้งานได้ครับข้างนี้นะเนี่ยข้างนี้ใช้งานได้ แต่ทรานซิสเตอร์อีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งนี่ ทำงานไม่ได้ครับตรงนี้นะ ถ้าเราวัดที่ซีเนอร์ครับ ซีเนอร์สองตัวนี้จะเป็นซีเนอร์15 โวลต์ครับเขาจะตกคร่อมไฟที่15 โวลต์ ตัวนี้ครับตัวนี้ลองวัดตัวที่ดีนะ ตัวที่ใช้งานได้ด้านที่ใช้งานได้จะ20 โวลต์ครับ20 โวลต์แต่ตัวที่ใช้งานไม่ได้ครับข้างที่ใช้ไม่ได้เนี่ยจะอยู่ที่24 โวลต์ ซึ่งถ้าเราใช้มิเตอร์วัดคอมนะครับ วัดเอาบวกกับลบจับตรงนี้เลยนะครับ จะได้แรงดันเท่ากัน ได้ 14 โวลต์เท่ากัน เท่ากันนี่หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าซีเนอร์นี่ไม่รั่วไม่ขาดอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสงสัยก็คือทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถอดทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ออกมานะครับ ถอดออกมา พอดีว่ามีแผงตั้งเยอะอยู่ เดี๋ยวจะถอดลองเปลี่ยนดูครับ พวกแผงตั้งอะไรเก่าๆพวกนี้เนี่ยตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะถอดทรานซิสเตอร์ลองเปลี่ยนดูนะ เดี๋ยวยังไงถ้าได้เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะซ่อมนี่เดี๋ยวจะไปอธิบายกันอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับเก็บตรงอีกนิดนึงครับ ผมก็ ลืมไปนะครับ เมื่อกี้วัดข้างเดียวนะ ขาที่ข้างที่ใช้งานได้ครับ ก็คือขา 14 นะ ขา 14 เขาส่งพันออกมานะครับ ถ้าเราวัดที่สัญญาณนะครับ วัดที่สัญญาณพันนะ ขา 14 ครับ ขา 14 จะอยู่ที่ จะมีไฟอยู่ประมาณ 5.2 โวลต์นะออกมานะครับ ขา 11 ครับ คราวนี้ 11 ก็ประมาณ 5.2 โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดันพันเท่ากันหมดนะครับ ต้องเขียนเลยนะ คราวนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นก็คือขานี้ใช้งานได้นะลองดูครับ 20 โวลต์นะ อีกขาหนึ่งครับ อีกขาหนึ่งก็จะออกที่ 5.5 โวลต์ ส่วนข้างที่ใช้งานไม่ได้ครับ ตั้งแต่ทรานซิสเตอร์ด้านนี้นะ ฝั่งนี้เลยนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้นะ ฝั่งที่ใช้งานไม่ได้ครับ ออก 10.6 โวลต์นะครับ และอีกขาหนึ่งครับ ออก 24 โวลต์ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ดูก่อนนะครับ ถอดออกมานะ เนี่ย ถอดออกมานะครับ ทำไมต้องสงสัยที่ทรานซิสเตอร์ เพราะว่าผมเอา โวลต์มิเตอร์วัดคอมตรงนี้แล้วนะครับ ได้ประมาณ 14 โวลต์ ตรงนี้ได้ 14 โวลต์ ถ้าวัดคอมแล้วไม่ได้เท่ากันนี่ก็แสดงว่าซีเนอร์เขาอาจจะช็อต อาจจะรั่วอะไรประมาณนี้ครับ เท่าที่เจอมาคือซีเนอร์เขาจะช็อต ไม่ช็อตก็รั่วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันวัดได้เท่ากันเลย ก็เลยสงสัยทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ก่อน ต้องลองถอดออกดูก่อนนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไป 2 ตัวนะ คือ 2 ตัวนี้นะครับ ผมก็เอาจาก บอร์ดเก่าๆนะ ไม่ได้วัดเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะ คราวนี้เหตุผลว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นซีเนอร์นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ มันหายไปแล้ว อันนี้คือซีเนอร์ไดโอดนะครับ 2 ตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาบอร์ดที่มีนะครับ บอร์ดที่มีคือซีเนอร์ไดโอด2ตัวนี้ เราใช้มิเตอร์วัดคอมเข้าไปเลยครับ ถ้าเขารั่วเขาช็อตอะไรเนี่ย เขาจะไม่ได้ไม่เท่ากันนะ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนนะผมก็จะวัดคอมเข้าไปนะครับ ดูที่มิเตอร์นะ ดูที่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดปั๊บเข้าไป ตอนนี้ได้ที่ 14.9 นะครับ วัดคอมเข้าไปก็ได้ที่ 14.9 คือซีเนอร์2ตัวนี้แรงดันเขาจะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราวัดที่ จุดออกนะครับ จุดออกนะ จุดออกตรงนี้นะครับ ดูนะ มาเช็คตรงนี้นะครับ จุดออกจุดที่1นะครับ ได้ที่ 5.4 โวลต์นะครับ แล้วก็นับไปอีก 2 ขานะครับ คร่อมไปขาหนึ่งนะ เนี่ยได้ 20 โวลต์ครับ อันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เราเปลี่ยนทรานซิสเตอร์2ตัวครับ ได้ 20 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ได้ 5.5 ก็เรียบร้อยครับ ก็คือจะมีทรานซิสเตอร์แล้วก็ซีเนอร์เท่านั้นเองที่เสียได้นะครับ แต่ว่า ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นทรานซิสเตอร์2ตัว ซึ่งผมไม่ได้วัดนะ ผมเก็บไว้อยู่นะครับ เนี่ยผมเก็บไว้อยู่นะ เนี่ยผมเก็บไว้อยู่ไอ้2ตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยไป ตรวจสอบกันดูนะครับ คราวนี้เราก็มาวัดที่แผงตั้งครับ แผงตั้งตัวนี้นะครับ ได้เท่าไหร่13โวลต์นะครับ ได้ 13 โวลต์ ตัวนี้ก็ได้อยู่ที่ 13 โวลต์ ตัวนี้ได้ 12 ครับ ตัวนี้แปลกใจอยู่ว่าทำไมเหลือแค่ 12 โวลต์ ผมไม่แน่ใจปกติได้อยู่ที่ 13 โวลต์ ผมก็ไม่มี scope ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองต่อใส่เครื่องเลยครับ ลองต่อใส่เครื่องดูแล้วก็เปิดไฟดูเช็คไฟนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้นะ โอเคครับ โอเคครับ เรามาทดสอบกันดูนะ ตอนนี้ก็ใช้มือถ่ายทำข้างเดียวเลยนะครับ ก็ power plug ก็ลักษณะนี้ครับ power plug นะ ก็ต่อตรงลักษณะนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับ แค่ทดลองนะ คงจะเชื่อมไม่ได้นะครับใน คลิปนี้นะ ลองดูครับ ถ้าเปิดแล้วหลอดไฟติดก็โอเคครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อที่ไดโอด แต่ก็สงสัยอยู่ว่าตรงนี้ทำไมมันได้แค่ 12 โวลต์ ปกติก็ประมาณ 13 โวลต์ครับ เหมือนกับอีกข้างหนึ่งได้ 13 โวลต์นะ เปิดแล้วจะตุ้มเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพันมันเหมือนจะไม่เท่ากันยังไงไม่รู้นะครับ ลองดูนะครับ 3 2 1 เปิดแล้ว ติดไหม เงียบ ไฟเข้าหรือเปล่า ติดแล้วครับ อ๋อ ต้องเปิด โอเค ใช้งานได้ครับ อ๋อ รุ่นนี้ <laughs> ผมว่ากดอย่างนี้ โอเคครับ ใช้งานได้แล้ว ติดแล้วนะครับ ติดแล้วเรียบร้อยนะ ก็เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเสียทรานซิสเตอร์2ตัวนะครับ 2ตัวนั้นนะ เดี๋ยวเราค่อยไป พูดคุยกันอีกทีนึงนะครับ ในคลิปนะ ไปสรุปว่า หลักการทฤษฎีเป็นยังไงนะมี3หลักนะครับ 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก โอเค ใช้งานได้ตามปกติครับ เรียบร้อยแล้วนะ ปิดไฟก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน ตอนที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปอาการเสียแล้วก็ไล่วงจร กันดูนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาทดลองเชื่อมกันนะครับ ว่าจะสามารถเชื่อมได้ไหมโอเคครับ เปิด 3 2 1 ผมปรับกระแสต่ำๆก่อนนะครับ สักประมาณ 40 นะครับ 40 แอมป์นะ โอเค ก็เชื่อมได้นะครับ เชื่อมได้เบาๆนะครับ เบาๆนะ คราวนี้เราก็ปรับกระแสแรงๆดูนะครับ ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่เชื่อมแล้วนะ ก็คราวนี้เรามาดูในส่วนของวงจรหน่อยนะครับ ในรูปกระดาษตรงนี้นะครับเป็นวงจรทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในแผงตั้งนะครับในแผงตั้งทั้งหมดเลยนะชุดนี้นะครับ ก็ตัวนี้คือแผงตั้งตั้งแต่ซ่อมๆมานะครับ ตัวที่เสียที่เปลี่ยนไปก็คือชุดไดทรานซิสเตอร์4ตัวนี้นะครับ 2-3 ตัวนี้นะชุดนี้นะ ก็นี่ครับอันนี้ที่ถอดออกไปเรียบร้อยนะครับที่ถอดแล้วนะก็จะมีเป็นคู่เป็นคู่เขานะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้นะครับชุดนี้อยู่ตรงไหนในวงจรอยู่ตรงนี้เลยนะครับทั้งหมดเลยนะ เขาจะออกจากขา11ขา14นะครับขา11ขา14ตรงนี้มานะของ IC นะครับขา11ขา14แล้วก็มาที่ขา B ของทรานซิสเตอร์แต่ละตัวนะครับตัวนี้นะ คราวนี้ทรานซิสเตอร์ชุดนี้ครับเขาจะมีไฟเลี้ยง12โวลต์นะครับมีไฟเลี้ยง12โวลต์แล้วก็มีไฟเลี้ยงชุดนี้อาจจะเป็น24โวลต์นะครับ มี12กับมี24นะ มี2ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการนะครับเทคนิควิธีการก็คือว่า ส่วนมากเท่าที่เจอนะครับ1ก็คือซีเนอร์ตัวนี้จะเสียจะช็อตจะรั่วไปนะครับตัวนี้เป็นซีเนอร์15โวลต์นะครับ ซีเนอร์15โวลต์ก็จะอยู่ชุดนี้ตัวนี้นะตัวนี้15โวลต์นะครับเนี่ยตัวนี้15โวลต์นะเป็นตัว2ตัวนี้นะครับ เราวัดคร่อมที่ซีเนอร์ครับถ้าวัดคร่อมซีเนอร์ได้15โวลต์แล้วสัญญาณไม่ออกก็แสดงว่าชุดทรานซิสเตอร์นี้เสียเท่านั้นเองนะครับ มี 2-3 อย่างเท่านั้นนะ อ่ะคราวนี้ ส่วนเรื่องวงจรเนี่ยผมคงไม่อธิบายอะไรมากนะครับก็คือว่า สัญญาณจะเข้ามาขา14นะครับเข้ามาด้านนี้นะครับแล้วก็เข้าจากขา11เข้ามาด้านนี้จะมีทรานซิสเตอร์2ชุดนะครับตัวนี้เขาก็จะทำงานสลับไปสลับมานะครับเมื่อทำงานสลับไปสลับมาเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะออกสัญญาณไป2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งตรงนี้กินไฟ24ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก20โวลต์ครับ ตัวนี้ไม่ได้กินไฟ24ตัวนี้จะออกประมาณสัก 5.5 โวลต์ ถ้าเราลอยออกนะ ลอยตรงไหนออกนะครับนี่นะ ผมเอาอีกบอร์ดหนึ่งมาถ้าเราลอย IF 4ตัวนี้ออกนะครับแล้ววัดที่ขา gate แต่ละตัวนะครับขา gate แต่ละตัวเลยก็จะได้ตามนี้นะครับ แต่ปัญหาของเราคือสัญญาณเขาไม่ออกข้างหนึ่งนะครับ อ่ะคราวนี้ มาลองดูครับมาลองเช็คดูนะไล่วงจรเรียบร้อยเลยเนี่ยจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะวัดได้รวดเร็วขึ้นนะครับ1เรามาวัดที่ซีเนอร์ชุดนี้เลยนะครับซีเนอร์ชุดนี้ช็อตไม่ช็อตนะถ้าซีเนอร์ตัวนี้ไม่ช็อตเสร็จแล้วไม่ช็อตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูทรานซิสเตอร์2ตัวนี้2คู่นี้นะครับเท่าที่ผมเปลี่ยนไปนะ อ่ะผมจะวัดไฟในวงจรนะครับคราวนี้ ต้องเอาขึ้นหน่อยนะ จะมองเห็นไหม จะมีซีเนอร์2ตัว ตัวนี้นะครับเนี่ย2ตัวนี้นะซีเนอร์2ตัวบอร์ดนี้เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับ ก็จะคนละเครื่องกับที่อยู่ในคลิปนะ ไปไปมามันหลายเครื่องมากนะครับ ก็เลยสับสนวุ่นวายกันหน่อยนะ สังเกตดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ผม ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามา 24 โวลต์นะครับ บอร์ดนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อย บอร์ดนี้ก็สัญญาณพันไม่ออกเหมือนกันนะครับเปิดนะ 3 2 1 เปิดเสร็จนะครับ เปิดเสร็จนะ ผมใช้ไฟ 24 ป้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ เปิดเสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ย เราก็วัดสัญญาณครับ เดี๋ยวผมจะวัดสัญญาณก่อนในเบื้องต้นนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มวัดกันดูนะครับ วัดสัญญาณนะ เงื่อนไขก็คือในเบื้องต้นนะครับ เราเช็คก่อนขานี้ขา 15 นะครับ มีไฟไหมขา 15 มีไฟ 12 โวลต์ ขานี้นะครับ ขา 16 มีไฟแรงดันอ้างอิง 5.5 โวลต์ ขา 4 นะครับ ขา 8 นะ ขา 8 มีไฟอยู่ที่ 4.7 4.8 โวลต์ ขา 9 จะต้องมีไฟอยู่ประมาณ 4 3.9 4 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะ ที่สำคัญขา 11 ครับ ขา 11 8 9 10 11 ขา 11 จะต้องมีแรงดันออกนะครับ แรงดันออกที่ 5.4 นะ ประมาณ 5 โวลต์ 11 12 3 14 14 นะครับ 14 นะ 14 ก็มีแรงดันออกที่เท่าไหร่ 5.4 อันนี้บอร์ดนี้เขาสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ในกรณีนี้ของเราก็คือปัญหาก็คือแรงดัน พันเขาออกเรียบร้อยจาก IC ออกตามครบเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แต่ทรานซิสเตอร์เขาเสียนะครับทรานซิสเตอร์ไดเขาเสียนะ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คไงทรานซิสเตอร์ไดเสียไม่เสีย ส่วนมากเนี่ยซีเนอร์ตรงนี้จะช็อตนะครับ จะช็อตจะรั่วนะ เราก็เช็คตรงไปง่ายก่อนครับซีเนอร์ได้ไหมซีเนอร์ถ้าได้นี่เขาจะได้ 15 โวลต์ครับ ลองเช็คดูนะ เราวัดคอมเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมโฟกัสที่ซีเนอร์นะ วัดคอมเข้าไปนะครับ จะได้ 15 โวลต์ ถ้าได้ 15 โวลต์แล้วสัญญาณไม่ออกทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้มีปัญหาครับ ตัวนี้สัญญาณมาเมื่อกี้แล้วนะ ถ้าสัญญาณยังไม่ออกไปข้างล่างนี่ ก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้มีปัญหาครับ เราก็เปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ล่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ 14 โวลต์ 15 โวลต์เท่ากัน เรียบร้อยในส่วนของแผงตั้งนะครับ อันนี้คือหลักการเช็คนะ 1 เช็ค IC ให้ได้องค์ประกอบก่อนนะครับ แล้วขา 11 ขา 14 มีพันออกมาประมาณ 5 โวลต์นะครับ จากนั้นพันเนี่ย ถ้าพันยังไม่ออกจากขานี้นะครับ ยังไม่ส่งออกมาเนี่ย ก็วัดที่ซีเนอร์ครับ วัดคอมซีเนอร์เข้าไปเลย ถ้าใครปล่อยไฟในวงจรแบบผมเนี่ย ก็วัดคอมเข้าไป ถ้าวัดเราได้ 15 โวลต์แบบในคลิปเนี่ย 14 15 โวลต์ก็แสดงว่า Zener ไม่ช็อตไม่ขาดไม่รั่วอะไรครับ อันนี้ง่ายๆครับ เทคนิคแบบนี้เลยนะ ทุกคนไปลองศึกษาดูนะครับ หรือใครจะวัดดิบๆนะ ดิบๆคือไม่ปล่อยไฟเข้าไปแล้วก็วัดรั่วไม่รั่วช็อตไม่ช็อตนะครับ หลังจากนั้นได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะออกมาด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ต้องได้ไฟอยู่ 13 โวลต์ครับ เท่านั้นเองนะ ลองดูนะ ดูที่มิเตอร์นะครับเนี่ย 13 โวลต์ ทุกตัวจะได้ 13 โวลต์ครับ อันนี้บอร์ดนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค บอร์ดนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะ ส่วนตัวจริงเนี่ยผมส่งไปนานแล้วครับ ลืมตัดต่อ คลิปนี้ยังตัดต่อไม่สมบูรณ์ก็เลยมาตัดต่อในส่วนของตัววงจรนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะ นี่วงจรแผงตั้งนะครับ สัญญาณก็จะออกจากแผงตั้ง แผงตั้งชุดนี้ออกด้านนี้นะครับ ออกลงมาที่แผงตั้งตรงนี้แหละเนี่ยที่ pin 23 pin 25นะครับ ออกมาด้านนี้นะครับ เนี่ยออกมา IC ออกมาปั๊บผ่าน Zener ผ่านอะไรก็ออกมา pin 23 pin 25นะครับ2 pin นี้นะครับ23 25แล้วก็อะไรอีก27 29 23 25 27 29อะไรประมาณนี้ออกมาด้านนี้นะครับ พอออกมาเสร็จแล้วจะไปไหน ออกมาเสร็จก็จะมาเนี่ยออกมาแผ่นที่2ครับ แผ่นนี้คือแผงตั้งนะ ออกจากแผงตั้ง เนี่ยอันนี้คือแผงตั้ง เนี่ยแผงตั้งนะครับ ออกจากแผงตั้งก็มาที่ไดสี่ตัวครับ ไดสี่ตัวที่ผมวัดให้ดูเมื่อกี้ไดตัวนี้นะ ไดตัวนี้ถ้าเราลอยออกนะครับลอยออกหรือไม่ลอยก็แล้วแต่วัดตรงนี้ได้20ได้ 5.5 ได้20ได้ 5.5 ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะจบในสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ผมก็จะเน้นในส่วนของบอร์ดไดตรงนี้นะครับ บอร์ดไดนะ ส่วนตัวนี้ มันเสียทั้งบอร์ดไดแล้วก็เสียทั้งชุดนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคลิปหน้านะ เพราะว่าตอนนี้งานซ่อมส่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะจบแล้วนะครับ เชื่อมได้แล้ว แล้วก็สรุปแล้วก็เสียทรานซิสเตอร์2ตัวนะครับ2ตัวนี้ผมไม่รู้ว่า2ตัวไหนคู่ไหนนะ ไม่ได้ไล่ดูนะครับ ก็คือสัญญาณนี่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ออกมาจาก IC นะครับ ออกมาจาก IC ตัวนี้ เนี่ย IC ตัวนี้นะครับ ก็คือสีนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วไดเขาไม่ได้เองนะครับ Zener ก็ไม่ช็อตบางบอร์ดเนี่ยบางบอร์ดช็อตที่ Zener รั่วที่ Zener นะครับ ก็แค่นี้ครับประมาณนี้นะ ถ้าเราจะซ่อมจุดบอร์ดตรงนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมานะ ถ้าใครอยากได้วงจรหรือว่าใครยังไม่เห็นนะครับ ส่วนมากผมก็ทิ้งวงจรไว้ให้นะครับ ก็จะพอเป็นตัวอ้างอิงได้นะครับ ทั้งชุดนี้ก็หลักการเหมือนกันนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไล่ซ่อมดูตามเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ ก็ไม่ได้จับ scope จับสัญญาณอะไรให้ดูนะครับ แต่ว่าก็ใช้มิเตอร์วัดได้ตามปกตินะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับ